โอเค สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้อยู่กันในเกม Splatoon2 2 2 2 2วันนี้ก็เล่นโหมด turfwar นะครับ อาวุธที่วันนี้จะใช้เป็นอันแรกก็คือ เป็นปืนกลแบบรุ่น hydra นะครับ อันนี้คือชาร์จนานแต่ว่ายิงได้นานแล้วก็ยิงไกลมากนะครับ ด่านนี้ เอ้าหายไปคนนึงเอาตาย โอ้ ถึงว่าทำไมเพลงมันเล่นนาน โอเคครับจบละชีวิตนี้ ตอนนี้ทำได้แค่ เก็บสีไปมากที่สุดนะครับ แต่เรามีระเบิดแบบออโต้ที่เดินติดตามได้นะเนี่ย ก็ยังดีหน่อย อุ้ย ไม่เราต้องมาตรงนี้ เฮ้ย นายอย่ายืนนิ่งดิ โอ้ อุลตร้าสแตมป์ เนี่ยลูกกิ้งหายไปคนนึงอ่ะนายออกเกมทำไม มาค่อยๆเดินตรงนี้ เล็งอยู่นะ เออ ซุ่มเล็งอยู่นะ ฝั่งนู้นออกไปหน่อยคนนึงได้ปะ ฮะ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ ตรงนู้นนะตรงนู้นเห็นอยู่ นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ เออ แพ้ไม่เป็นไรรอบนี้ ขอแค่เอาให้ได้มากที่สุดก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะฆ่าได้คนหนึ่ง แต่ปืนกลอันนี้ผมว่าก็ใช้ดีอยู่นะ รู้สึกเหมือนเขากำลังอ่อนให้เราอยู่ ถ้านี่เขาไม่ได้อ่อนให้เราจริงๆนะคือ เขาก็จะพุ่งมาฆ่าเราเลย ชาร์จแล้วยิง อือหือยับเลย โอ้โห นี่ไงหลุดไปคนนึงจริงๆ อือหือ ผมฆ่าไปกี่คนเนี่ยรอบเมื่อกี้ ทุกคนดูนี่สิครับ เลเวล82แบบติดดาว สุดยอด เลเวล82แบบติดดาวนี่ เลเวล5ถ้าเขาไปอยู่อีกฝั่งก็คือ เขาน่าจะอยู่อีกฝั่งแหละ อ้าวเขาอยู่ฝั่งเรา <laughs> อันนี้ใช้เก็บสีได้ดีมาก อุ้ยสแตมป์อยู่ตรงนู้น เฮ้เป็นไง แล้วก็เล็งนายยู ตูมเอ อ๋อเราโดนเขาจับตาดูอยู่ สแตมป์สแตมป์แหลกมาถึงนี่ เอ้ยล่วง บูย่าบูย่าบูย่า เก็บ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  เป็นไง ทำไมเข้าให้ ชอบชอบชอบอันนี้ ทีนี้ผมเข้าใจแล้วว่าปืนกลเขาเล่นกันยังไง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เฮ้ยโดนเขาจับตาดูอยู่ เดี๋ยวเราจะโดน นี่ไงเราโดนด้วย อุ้ย เกือบตกตึก <laughs> เป็นไง ปืนกลที่แท้จริง คือจริงๆเขาไม่ได้ให้เล่นฆ่ากันหรอก เขาให้เล่นทาสี แต่ผมอยากฆ่าคนอื่น อือหือ ดีมาก ไหนดูซิผลงานเป็นไง ฆ่าไป6คน โอเค อย่า level up อยู่แล้วเนี่ย เวลไม่ขึ้นสักที มาด่านต่อมา ขออีกด่านหนึ่ง ด่านเดิม พร้อมลุย เดี๋ยวเราทาสีให้ เดี๋ยวทำทางให้ โดนไหม ไม่โดน ใกล้ไป เฮ้ๆเป็นไงล่ะ เลเวล 83 ติดดาว เออ อืม ลุยอย่างเมามัน พร้อมยิงแล้วนะตรงนู้นเหรอ ได้ มาดีมาดีมาดีเวล8 30 ดาว อุ้ย เขาทุ่มมาถึงนี่เลยเหรอ ตรงนี้ไม่ได้ทาเลย เป็นไงปืนกล อยู่ข้างหลังนี้ นี่เอาไปอีกทีนึง ชาร์จแบต ยิง เอ้า ข้างหลังเหรอ เร็ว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  แตก10 วิ ช่วงเวลาที่ลุ้นที่สุด มาแล้ว โอ๊ย คนนี้ก็โหดอยู่นะเนี่ย เฮ้ยชนะป่ะเนี่ย ชนะโอ้ยใกล้แค่ 0.2% เย่ ฆ่าไป9 คนใช้ได้ฝีมือเรา มีเลเวล1ด้วยครับเลเวล5ก็มา มาเลย เย่ด่านนี้มาละ อยากจะแก้มือใหม่ด่านนี้ โอ้ พร้อมแล้วก็ลุย ยิงให้ละโอเคนาย ไปเลยไปเลยไปเลยลุยลุยลุย เดี๋ยวยิงสีก่อนเดี๋ยวมันหาย โอ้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 น้องหมาเดินตามข้างหลังนี่เจ๊ก เอาอะไรเนี่ย ทีมเรามีเลเวล5กับเลเวล1อยู่ใช่ไหม ขอชาร์จให้เต็มก่อน แล้วยิงละเลงให้หมดนี่ละเลงให้หมดละเลงให้หมด โอเคมาละสเปซ เกียร์ทางทีเดียวเลย นี่ หนีก่อนหนีหนีหนี ทีมเราเริ่มดีขึ้นแล้ว โอ้ยจุกจิกจุกจิกจุกจิก โอ้ข้างบนนี่เหรอ คนนี้เก่งคนนี้เก่งเราอยู่กับคนนี้มาหลายรอบแล้ว ลดลงมาแล้วถึงเวลาโดนดี บูย่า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  นี่ไงเจอคนที่ใช้ถังอันนี้ละ เราจะข้ามไปอีกฝั่งไปละเลงสีอีก โอ้โห คิดว่าน่าจะแพ้แหละ แพ้จริงด้วยแค่ 0.5% โอ้ โอเควันนี้ก็ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกด like กด share กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ